สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาพบ วัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมครับ กับเหรียญเสมาสารพัดรวยครับ ปี 2563 นะครับ รูปทรงเหรียญก็จะเป็นรูปทรงเหรียญเสมานะครับ พิมพ์เต็มองค์นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นหัวเสือด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณยันพุทธซ้อนและก็เสือ2ตัวครับสำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวมาดูจำนวนการจัดสร้างก่อนรุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างก็ไม่เยอะนะครับพระปี 2563 นะครับสำหรับรุ่นนี้ครับนี่มาดูใบรายการกันเลยกับเหรียญเสมาสารพัดรวยครับรุ่นนี้1ลังนะครับการันตีเนื้อเงิน2นวะ5เนื้อบาก้า15และงานชุบ15ลงยาทุกเหรียญโอ้โห เขาบอกงานชุบลงยาทุกเหรียญแล้วเนี่ย นะครับราคาจองอยู่ที่169 บาทนะครับ169 บาทเนื้อเงินก็ประกอบไปด้วย ลุ้นเนื้อเงินหน้ากากทองคำสีประจำวันเกิด7เหรียญด้วยนะครับแล้วก็เป็นเงินลงยาแดงเงินลงยาน้ำเงินลงยาม่วงเงินบริสุทธิ์ต่อลุ้นต่อ9รอบ29เหรียญครับและเนื้อนวะ5เหรียญที่เป็นเนื้อนวะหน้ากากทองคำด้วย19เหรียญหน้ากากเงินลงยาขาวแดงนะครับแล้วก็นวะเพียวลุ้นต่อ9รอบครับ เนื้ออาบาก้าก็จะมีเนื้ออาบาก้าลงยาลายธงชาติด้วยนะครับลงยาสีประจำวันเกิดอาบาก้าหน้ากากทองทิพย์อาบาก้าเพียวลุ้นต่อ9รอบกะไหลทองก็จะเป็นกะไหลทองลงยาแดงเขียวน้ำเงินครับ นะครับแล้วก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์ปัดผิวลงยาลายธงชาติแล้วก็ลงยาแดงเขียวม่วงนะครับส่วนที่เหลือจะเป็นเนื้อทองทิพย์หน้ากากอาบาก้าเนื้อสามกษัตริย์องค์ปัดทอง ถ้าจะเยอะสุดก็จะเป็นนี่ครับสีเนื้อสุดท้ายนี่นะครับเนื้อทองแดงผิวไฟหน้ากากทองทิพย์ทองแดงผิวไฟหน้ากากอาบาก้าทองแดงผิวลุ้งหน้ากากทองทิพย์และเนื้อตะกั่วอวนหน้ากากทองทิพย์ครับจะสร้าง999เหรียญนะ มาดูเหรียญจริงได้เลยครับ ผมมีตัวอย่างอยู่4เหรียญนะครับเป็นเนื้อล่างหมดเลยเนี่ย <laughs> มาเหรียญแรกครับ รุ่นนี้ก็ ต่อโค้ดเหมือนกันทุกเหรียญนะครับแต่ เนื้อเงินเดี๋ยวให้ดูเนื้อเงินก่อนให้ดูเนื้อเงินก่อนผมลืมโทษทีเนื้อเงินนะครับ นี่เนื้อเงินนี่ดูโทษทีดูนี่ก่อนแล้วกันดูรูปนี่อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับลงยาจีวรนะครับพื้นน้ำเงินขอบแดงนะครับนี่ แล้วก็เนื้อเงินลงยาจีวรพื้นแดงขอบน้ำเงินครับนี่ข้างบนเขียนว่าพ.ศ. 2563นะนี่เป็นรูปทรงเหรียญเสมานี่คือเนื้อเงินข้างล่างก็เป็นเสือนะครับข้างหลังนี่ ข้างหลังที่ให้ดูไปแล้วแล้วก็เนื้อเงินลงยา อีกหนึ่งเหรียญนี่คือ เนื้อเงินจะเป็นอย่างนี้นะครับเนื้อเงินก็นี่ครับ ไม่ได้ตอกงองูนะเนื้อเงินนะครับไม่มีงองูให้ตอกไม่มีงองูนะครับ สังเกตให้ดีนะระวังด้วยนะครับไม่มีงองูนะ <laughs> ไม่มีงองูนะครับ จะเป็นตอกพระพุทธนะครับอ่ะโอเค โค้ดก็นี่โค้ดตัวนี้เหมือนกันทุกเหรียญเลยไหมครับ โค้ดเหมือนกันตรงนี้ทุกเหรียญนะเป็นโค้ดคล้ายๆพระพุทธเนี่ยทุกเหรียญเลยนะครับตำแหน่งเดียวกันทั้งหมดด้วยนะครับโค้ดเป็นพระพุทธนี่ตำแหน่งไม่ใช่ตำแหน่งต่างกันไปนะครับ แต่ละเนื้อนะครับต้องขออภัยด้วยต่อไปมาดูเหรียญจริงกันก่อนเราเหรียญจริงครับเมื่อกี้ให้ดูเนื้ออะไรครับอาบาก้านี่ อาบาก้าความคมชัดนะมาดูความคมชัดแล้วความใหญ่ของเหรียญดู เสือถ้าดูเสือก็ไม่ได้ชัดเท่าไหร่ครับถ้าดูอย่างนี้นะ นี่ครับแต่ถ้าเป็นลายกระหนกอะไรก็โอเคนะครับข้างหลังก็จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณนี่ตอกที่ตอกพระพุทธนี่ให้ดูนะครับเลขโค้ด number ข้างล่างเขียนว่ารุ่นสารพัดรวยความกว้าง เหรียญอยู่ที่ประมาณ 2.8 เซนนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ4 เซนนะ นี่ใครชอบรูปทรงเหรียญเสมาอย่างนี้ก็สามารถเช่าหาบูชาได้รุ่นนี้ก็ที่บอกคืองานหน้ากากจะเยอะนี่ครับเนื้อตะกั่วอวนหน้ากากทองทิพย์ เนื้อตะกั่วอวนเก่าๆเลยนะ <laughs> นี่ เนื้อตะกั่วอวนหน้ากากทองทิพย์ครับ นี่ก็ตอกนี่พระพุทธด้านฝั่งนี้เห็นไหมครับพระพุทธจะ โอ้โหเนื้อตะกั่วอวนความคมชัดโอเคนะถ้าเนื้อตะกั่วอวนนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟหน้ากาก อาบาก้านะครับ ทองแดงผิวไฟหน้ากากอาบาก้านี่พระพุทธตอก ตรงกลางเห็นไหมครับสุดท้ายก็จะเป็นทองแดงอุ้ย รุ่นต่อ9รอบโอ้โหผมได้เหรียญต่อ9รอบอยู่แล้วเนี่ย เนื้อทองแดงมันปูหน้ากากเนื้อทองแดงผิวลุ้งหน้ากากทองทิพย์นะครับต่อ9รอบรุ่น29เหรียญมั้งเนี่ยโอ้โหได้งานพิเศษเว้ย โอ้โหถือว่าดีนะครับถือว่าโอเคนะครับ ถ้ารุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับกับเหรียญหลวงพ่อพัดรุ่นสารพัดรวยปี2563นะครับ ก็ฝากกดติดตาม YouTube เอ็ม สายบุญด้วยแล้วกันครับใครสนใจบูชาวัตถุมงคลก็ติดต่อที่เฟซ เอ็ม สายบุญได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ